สวัสดีวันปีใหม่ สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรื่องยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจาก
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองนะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการ ในช่วงนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามนะครับในเรื่องราวของการเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารประจำปีการศึกษา 2566 วันนี้ได้รับเกียรติจากพันเอกชาตรีจันทร์พิทักษ์รองผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทย ท่านก็จะมาแนะนำเรื่องของหลักเกณฑ์การสอบโอกาสทางการศึกษารวมไปถึงสิทธิพิเศษต่างๆ ซึ่งขณะนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยครับท่านครับขออนุญาตเรียนถามท่านถึงการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร ประจำปีการศึกษา 2566 นี้เนี่ยนะครับว่ายังคงใช้หลักเกณฑ์เหมือนในปีที่ผ่านมาหรือเปล่าหรือว่าเรื่องราวอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือว่าในส่วนของการสอบวิชาการภาควิชาการนะครับการทดสอบสมรรถภาพร่างกายและก็การตรวจร่างกายยังเป็นเหมือนเดิมไหมครับท่านครับ
ครับก่อนอื่นผมขออธิบายกว้างๆนะครับ เกี่ยวกับโรงเรียนช่างฝีมือทหารสักนิดหนึ่งนะครับ โรงเรียนช่างฝีมือทหาร
ครับ
เป็นสถาบันการศึกษาที่ก่อตั้งขึ้นมายาวนานนะครับ จากความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลออสเตรเลีย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2503 ซึ่งปัจจุบันนี้ก็นับได้
ครับ
60 กว่าปีมาแล้วนะครับ
ครับ
โรงเรียนช่างฝีมือทหารจะมีนักเรียนแบ่งเป็นภาคปกติ
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ดำเนินการสอนมาจำนวน 60 รุ่นแล้วนะครับ นักเรียนภาคสมทบระดับปวชจำนวน
ครับ
29 รุ่นนะครับ ระดับปวสจำนวน
ครับ
21 รุ่นนะครับ
ครับ
ปัจจุบันในส่วนของนักเรียนภาคปกตินะครับคำว่าภาคปกติหมายถึง
ครับ
นักเรียนเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้คุณวุฒิปวชนะครับ แล้วก็บรรจุรับราชการทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกองบัญชาการกองทัพไทย
ครับ
หรือส่วนราชการในสังกัดกระทรวงกลาโหมนะครับ
อืมครับ
สำหรับนักเรียนภาคสมทบนะครับ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วไม่มีข้อผูกพันกับทางราชการนะครับ
ครับ
ก็จะได้คุณวุฒิปวช ซึ่งสามารถนำไปศึกษาต่อหรือว่านำไปใช้ในการทำงานประกอบอาชีพได้
ครับ
นะครับ
อืม
สำหรับนักเรียนภาคปกติเนี่ยเราก็ยังมีโควต้าสำหรับผู้ที่จะต่อไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้จำนวน
อืม
3 คนต่อปีเลยนะครับ
ครับ
ในส่วนของโอกาสเข้ารับราชการนะครับ นักเรียนภาคสมทบเนี่ยก็ยังมีโอกาสในการเข้ารับราชการนะครับ อย่างเช่นการไปสอบบรรจุตามหน่วยงานองค์กรต่างๆ
ครับ
ก็จะมีความได้เปรียบในเรื่องบุคลิกลักษณะท่าทาง
ครับ
นะครับ ที่ผ่านมาก็มีนักเรียนที่จบภาคสมทบเนี่ยไปสอบบรรจุได้เป็นจำนวนมากพอสมควร นะครับ
อืมครับ
ในการ รับสมัครบุคคลเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ
ครับ
ภาคปกติในปี 2566 ก็ยังมีการดำเนินการตามหลักเกณฑ์เหมือนในปีที่ผ่านมานะครับก็คือสำเร็จมัธยมศึกษาตอนต้นคือม.3 นะครับตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษานะครับมีผลการศึกษาเฉลี่ยเกรดไม่ต่ำกว่า
ครับ
2.00 นะครับ
ครับ
เป็นชายโสดนะครับสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีและไม่เกิน 18 ปีบริบูรณ์นับที่วันที่ 1 เมษายนของปีที่จะเข้ารับการศึกษา
อืมครับ
ก็คือปีหน้า 2566 นะครับ
ครับ
ถ้าจะให้ชัดเจนมากขึ้นก็คือจะรับผู้ที่เกิดตั้งแต่ 1 เมษายน 2548 จนถึง 31 มีนาคม 2551 คือในส่วนของบุคคลทั่วไปนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่เป็นข้าราชการกลาโหมพนักงานราชการหรือลูกจ้างในสังกัดกระทรวงกลาโหมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
กำหนดอายุไม่เกิน 21 ปีบริบูรณ์คือไม่เกิดก่อนพ.ศ. 2545 รวมทั้งที่ต้องมีหนังสือรับรองจากต้นสังกัดอนุญาตให้สมัครสอบมาแสดงด้วยนะครับ
อืม ครับ
ในส่วนของนักเรียนภาคสมทบนะครับคุณสมบัติที่ต้องการก็คือว่าสำเร็จมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.3 เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
มีผลการศึกษาเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.00 เช่นเดียวกันนะครับเป็นชายโสดหรือหญิงโสดนะครับสัญชาติไทยอายุไม่เกิน
ครับ
22 ปีคือไม่เกิดก่อนพ.ศ. 2544 นะครับ
ครับ
สำหรับข้าราชการและพนักงานราชการของส่วนราชการนะครับกำหนดอายุไม่เกิน 25 ปีคือไม่เกิดก่อนพ.ศ. 2541 นะครับแล้วก็มีหนังสือรับรองเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดระเบียบการอะไรต่างๆนะครับได้ที่เว็บไซต์ของเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ
อืม ครับ
www.mtts.ac.th ครับ
ครับผม
หรือสอบถามรายละเอียดนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 029303480 นะครับแล้วก็
ครับ
029303489 025110117
ครับ ครับก็3หมายเลขแล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์โรงเรียนช่างฝีมือทหารด้วยนะครับท่านครับก็มีน้องๆหลายๆคนเหมือนกันครับแล้วก็ผู้ปกครองหลายๆท่านเหมือนกันที่เรียกว่าได้อ่านระเบียบการสมัครสอบแล้วนะครับก็มีหัวข้อครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคะแนนพิเศษด้วยอันนี้เนี่ยหลายๆคนให้ความสนใจกันก็เลยอยากจะเรียนถามท่านนะครับว่าเอ๊ะคะแนนพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้างและผู้ที่จะได้รับคะแนนพิเศษเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับ ครับในส่วนของคะแนนพิเศษหรือสิทธิพิเศษนะครับจะมีผลเฉพาะการสมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนภาคปกติเท่านั้นนะครับภาคปกติผมเรียนไปแล้วว่าจบออกมาแล้วเข้ารับราชการนะครับ
อืมครับ ครับ
ประเด็นแรกก็คือว่าถ้ามีหนังสือรับรองว่าสอบวิชาทหารได้ตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหารของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนก็คือเรียนรด.นะครับ
ครับ
ก็คือถ้าจบรด.ชั้นปีที่1นะครับจะได้รับคะแนนเพิ่ม2%
อืม
นะครับ
ครับ
จบชั้นปีที่2มีคะแนนเพิ่ม3% จบชั้นปีที่3ก็จะมีคะแนนเพิ่ม4%ของคะแนนรวมภาควิชาการอันนี้จะเพิ่มให้ในคะแนนสอบรอบแรกคือรอบวิชาการ
อืม ครับ
นะครับ ใน
อืม
เงื่อนไขที่2นะครับ
ครับ
ถ้ามีหนังสือรับรองแสดงว่าเป็นบุตรของทหารข้าราชการหรือลูกจ้างที่ทำหน้าที่ในระหว่างเวลาที่มีการรบหรือมีการสงครามหรือมีการปราบจลาจลหรือในระหว่างที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ครับ
ก็จะมีคะแนนเพิ่มให้5% ของคะแนนรวมภาควิชาการ
อืม ครับ
นะครับในเงื่อนไขที่3นะครับถ้ามีหนังสือรับรองแสดงว่าเป็นบุตรของข้าราชการหรือบุตรของทหารหรือลูกจ้างที่ต้องประสบอันตรายถึงทุพพลภาพนะครับในขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือถูกประทุษร้ายเพราะเหตุกระทำการตามหน้าที่
ครับ
หรือต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับเพราะการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
อืม
หรือเป็นบุตรของผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาหรือเหรียญกล้าหาญ
ครับ
อันนี้ก็จะสืบเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับ
อืมครับ
ก็จะมีคะแนนเพิ่มให้10%นะครับของคะแนนรวมภาควิชาการ
ครับ
นะครับทั้งนี้ในการ ได้รับคะแนนเพิ่มพิเศษนะครับในกรณีที่บิดามารดาปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็ในระหว่างที่มีสถานการณ์หรือว่าเกิดอันตรายแก่ตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ครับ
ทั้งสองข้อเนี่ยให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
อืมครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยในสถานการณ์มีคะแนนเพิ่ม5% แต่ว่าถ้ามีอันตรายถึงบาดเจ็บอะไรพวกนี้จนถึงเสียชีวิตเนี่ยคะแนนเพิ่ม10%อันนี้ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่มากกว่า
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
บิดามารดาบางท่านก็เข้าร่วมทั้งสอง
ข้อ2 และข้อ3ที่บอกกล่าวไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับอืม
แต่ว่าในส่วนของการเรียนรด.
ครับ
สามารถนำมาบวกเพิ่มได้
ครับ
ในส่วนของการเรียนรด.ถือว่าเป็นเงื่อนไขของตัวนักเรียนเองนะครับก็สามารถเอามาบวกกับคะแนนที่เพิ่มพิเศษในกรณีของบิดามารดาได้
อืม ครับอืม
ครับแล้วก็ในการขอรับสิทธิพิเศษดังกล่าวนะครับจะต้องมีหนังสือส่งเป็นเอกสารนะครับให้โรงเรียนช่างฝีมือทหารเพื่อเป็นการยืนยันด้วยนะครับ
ครับ
โดยโรงเรียนจะขอรับเอกสารหลักฐานนะก่อนวันที่ 17 มีนาคม 2566 นะครับเมื่อได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้วจะแจ้งให้ทราบนะครับทางเว็บไซต์นะครับว่าท่านใดมีสิทธิพิเศษ
ครับ
ในเรื่องของคะแนนเพิ่มในส่วนนี้บ้าง
อืม ครับ
นะครับสำหรับการส่งเอกสารดังกล่าวนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับว่ามีวิธีการปฏิบัติยังไงนะครับเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของโรงเรียนช่างฝีมือทหารได้นะครับ
อืม
mtts.ac.th ครับ
ครับก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่น้องๆแล้วก็รวมไปถึงผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็ให้ความสนใจในเรื่องราวเกี่ยวกับคะแนนพิเศษต่างๆด้วยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับจากที่ท่านรองเนี่ยนะครับได้แนะนำมานั้นเนี่ยโรงเรียนช่างฝีมือทหารแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นสถาบันที่สร้างช่างฝีมือชั้นดีจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงแล้วก็น้องๆหลายๆคนเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปเรียนหรือว่าอยากจะไปอยู่ในสถาบันนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนถามท่านรองนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างครับท่านครับถึงได้มีในส่วนของช่างคุณภาพดีฝีมือชั้นเยี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเป็นที่ใฝ่ฝันของน้องๆหลายๆคนด้วยครับท่านครับ
โรงเรียนช่างฝีมือทหารของเรานะครับก็ อย่างที่เรียนไปแล้วว่ามีประวัติก่อตั้งมายาวนานนะครับแล้วก็
ครับ
มีครูอาจารย์ที่สั่งสมความรู้ประสบการณ์แล้วก็สืบทอดกันต่อๆมาก็นับว่าเรามีครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ครูอาจารย์ที่สอนในเรื่องของช่างฝีมือก็มักจะเป็นศิษย์เก่านะครับของโรงเรียนเรา
ครับอืม
นะครับ ก็นอกจากครูอาจารย์ที่เรามีอยู่ซึ่งเรามั่นใจว่าแต่ละท่านเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะทางโรงเรียนก็ยังมีโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูอาจารย์
ครับ
ทั้งหลายนะครับ
ครับ
ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาโทปริญญาเอกต่างๆนะครับ
อืมครับ
นอกจากการเรียนการสอนในด้านวิชาการวิชาชีพแล้วนะครับ
ครับ
ทุกคนคงทราบดีว่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารเนี่ยมีการฝึกระเบียบวินัยนะครับมีการปกครองบังคับบัญชา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีการหล่อหลอมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับมีความเสียสละ
ครับ
ในการสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรา รักษามาตรฐานไว้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นผลผลิตของโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับที่จบออกไปไม่ว่าจะออกไปรับราชการหรือว่าออกไปทำงานข้างนอกนะครับ
ครับ
ทุกท่านก็เรียกว่าได้ผ่านการหล่อหลอมมาเป็นอย่างดีนะครับจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารครับ
ครับในช่วงท้ายแล้วครับท่านครับมีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงคุณผู้ฟังหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองน้องๆที่สนใจอยากจะสมัครเข้าเรียนแล้วก็สอบคัดเลือกในปีนี้บ้างครับท่านครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับโรงเรียนช่างฝีมือทหารกำลังจะเปิดรับสมัครนะครับเพื่อให้บุคคลทั่วไปนะครับสอบคัดเลือกเข้ามาเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารทั้งภาคปกติและภาคสมทบนะครับ
ครับ
เปิดรับสมัครแต่วันที่ 3 มกราคม 2566 นะครับถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับรวมระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะครับ
ครับ
สามารถดูรายละเอียดทางเว็บไซต์นะครับ mtth.ac.th นะครับ
ครับ
คือเราเปิดรับสมัครทางออนไลน์เท่านั้นนะครับแล้วก็ขอเน้นย้ำให้ผู้สมัครนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องทางเว็บไซต์ของเรานะครับซึ่งเราจะแจ้งรายละเอียดทุกอย่างอย่างครบถ้วนนะครับลงในเว็บไซต์นะครับสุดท้ายผมก็ขอฝากถึงท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับที่อยากจะมาสอบเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของการสอบไม่มีใครช่วยเหลือน้องๆได้นะครับนอกจากตัวเองนะครับ
อืม ครับ
ก็ขอให้เตรียมตัวอ่านหนังสือนะครับฝึกฝนฝึกซ้อมร่างกายออกกำลังกายให้มีความพร้อมนะครับแล้วก็กรุณาอย่าไปหลงเชื่อผู้ที่แอบอ้างหรือผู้ที่เรียกรับเงินนะครับซึ่งมีข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ อืม
มีคนที่หลอกลวงนะครับ
ครับ
อันนี้ในเรื่องการช่วยให้เป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารเนี่ย ไม่มีขออนุญาตยืนยันนะครับว่าไม่มีแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อย่าไปหลงเชื่อนะครับเดี๋ยวจะเสียเงินเสียทองเสียโอกาสไป
ครับ
นะครับทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าแต่ละท่านทราบว่ามีท่านใดมีพฤติกรรมของผู้แอบอ้างหรือผู้ต้องการที่จะเรียกรับผลประโยชน์อะไรต่างๆนะสามารถแจ้งได้ที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารเลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับขออีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
02 930 3480 080 108 7457 นะครับหรือสามารถแจ้งผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียนได้ขอบคุณครับ
อืม ครับ ครับก็ครบถ้วนนะครับในเรื่องราวต่างๆน้องๆที่สนใจหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครกันได้3มกราคมนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่28กุมภาพันธ์2566นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพันเอกชาตรีจันพิทักษ์นะครับรองผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยที่ร่วมพูดคุยและก็ให้ข้อมูลในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วละครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย